ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp เจ็ด เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับ ที่มีชื่อว่าร้านค้าพเนจร ฝันดีครับน้อง <laughs> ผมก็อยากจะรู้นะว่าตอน จี เอ็ม คิดอะไรนะคิดอะไรอยู่นะครับดูซิว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการที่จะเหมาตู้หรือว่ารับหนึ่ง skin สอง skin ในกิจกรรมนี้ ต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองกันบ้าง วันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับ โดยระยะเวลาของกิจกรรมนะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับไปถึงวันที่ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ ก็ราวๆ สี่ วันนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ <laughs> วันนี้วันที่ ห้า เนาะ โอเคเป็นการไม่รอช้านะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ โดยกิจกรรมนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าโคตรที่จะคุ้มนะครับ เป็นกิจกรรมที่ในการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับ และของรางวัลแต่ละชิ้นที่ได้มาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรเลยนะครับ แต่ส่วนรางวัลนะฮะก็คือ พวกชุดของนะครับอ่าชื่ออะไรวะเซริก้า <laughs> นะครับ แล้วก็มีท่าเต้นของเซริก้านะครับ เหมือนผมจะบอกอลิสว่าอย่าเปรี้ยวนะนะพออัดคลิปปุ๊บอลิสก็เอาเลยนะฮะ สุดๆไปเลยลูกพ่อโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับ สมมติคุณต้องการหนึ่ง skin ในร้านค้าพเนจรอันนี้นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด สองร้อย คูปอง ต้องการสอง skin นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ คูปอง ต้องการที่จะเหมาตู้นะครับ ต้องใช้ทั้งหมด เจ็ดร้อย คูปองนะครับ อันนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าของรางวัลที่คุณได้เนี่ย บางทีนะครับคุณสุ่มแค่ หนึ่งร้อย คูปอง คุณอาจจะได้ skin เอนโซหรือว่า skin ของเซริก้าไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ดวงของคุณด้วย สมมติใครดวงดีก็จะสามารถรับ skin ทั้งสอง skin ภายใน หนึ่งร้อย คูปองเลยก็ได้นะครับ โดยผมก็นะครับอยากได้ skin ของคาเฟนี่นะ ก็คาเฟไม่ใช่คาเฟนี่ skin ของเซริก้านะครับเรียกได้ว่า เคยมาในร้านค้าพเนจรนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพงนะ ผมได้ท่าเต้นอีกแล้ว อะไร ผมจะเอาท่าเต้นไปทำอะไร แต่ผมถ้าผมแนะนำผมก็สมมติคุณมีงบประมาณ สองร้อยเนี่ยผมก็แนะนำให้สุ่มก็ได้นะ เพราะว่ายิ่งสุ่มไปเรื่อยเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ skin ระหว่างทางเนี่ยยิ่งมีมากนะครับ เพราะมันจะค่อยๆตัดไปเรื่อยตัดไปเรื่อยเนาะ ซึ่งคุณมีโอกาสได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัว สองร้อย คูปองเนี่ย อย่างน้อยคุณ <laughs> คุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดอะคุณจะได้ skin ของเทลอะนะครับ แต่ว่าคุณอย่าลืมนะ คุณได้พวกอันนี้พวกมาด้วยท่าตรงท่าเต้นชุดของเซริก้าอะไรเงี้ย ได้พวกมาด้วยผมก็คิดว่าโอเคอยู่นะสำหรับราคา สองร้อย คูปองนะครับ แค่ชุดเนี่ยห้าสิบบาท ท่าเต้นอีก ห้าสิบ บาทนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเงิน อาร์ วี Creator ขับของผมออกนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาจัดใหม่แน่นอนนะครับ วางงบไปสองร้อยคูปองสำหรับกิจกรรมนี้นะครับยังไงเดี๋ยวก็ต้องรอดูอนาคตว่าเงินผมจะเข้าเงินคูปองใน RV Creator Club ของผมอ่ะจะเข้าก่อนวันที่เก้าหรือเปล่า <laughs> ถ้าเข้าหลังวันที่เก้าคือผมก็อดไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูท่าเต้นแล้วกันนะว่าท่าเต้นเป็นอย่างไรนะท่าเต้นไปที่คลัง ท่าเต้นมีท่าเต้นของเอ่อซินเนสเทรียกับเซริก้าเดี๋ยวผมพาไปดูท่าเต้นของซินเนสเทรียก่อนนะครับ Assassin Sinestrea แล้วก็ท่าเต้นนะครับ อุ้ยท่าเดินเงี้ยนะเอาแล้ว ผมกำลังต้องการท่าหมุนๆอย่างนี้พอดีนะครับโอ้โหไปดูท่าเซริก้าก่อนถ้าเซถ้าท่าเซริก้าไม่สวย ผมบอกเลยว่า ผมเอาท่าเต้นของแล้วทำไมมันกินน้ำนานแต่ว่าลิศ ทำไมหนูกินน้ำนานจังเลยลูก น่าจะหิวน้ำนานมากนะถ้าเสียงดังขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเต้นถ้าเต้นเซริก้า อันนี้เหรอ ที่มันสุดเท่กับสายสายสะบัดนะสุดเท่กับสายสะบัดเดี๋ยวไปดูครับ สุดเท่กับสายสะบัดสุดเท่กับสายสะบัดสุดเท่กับสายสะบัดถ้าเต้นซิลิก้าเฉยๆด้วยโอ้โหแม่งหนักเลยเนี่ย หนักเลยนะครับเซริก้านะครับถ้าเต้นเซริก้าแบบซื่อๆนะฮะปึ๊บ แค่เนี้ย มึงหนีนะ หนีไปเลยนะครับผมเอาท่าเต้นของ Sinestrea ดีกว่านะกำลังเป็นนักสะสมท่าเต้นตอนแอนิเมชันตอนเดินนะครับเรียกว่า ถ้ามาขายเนี่ยร้อยบาทขึ้นแน่นอนนะครับโอ้เรียบร้อยครับผมได้ท่าเต้นสุดเฟี้ยวฟ้าวก็ดาวก็ดีนะแต่ว่าผมเล่นซินไม่ค่อยเป็นนะครับสำหรับ ฮีโร่ตัวนี้พยายามจะลองเล่นแล้วนะเนี่ยท่าเดินด้วยอานี่โอเย่ตรึดดตรึดตรึดตรึ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับตอนเดินเราไปดูกันเลยว่า ใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะครับไปดูกันเลย let's go นะครับมาดูกันเลยว่าใครดูคลิปเราจบกันบ้างนะฮะเมื่อเช้าตอนที่ทำคลิปไปเนี่ยคนน่าจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่โอ้ยพันหนึ่งนะครับเกือบพันนะเกือบพัน นะครับโอเคมาดูกันเลยสวัสดีคุณ ยู อาร์ ก็เซเว่นด้วยนะครับให้แปดเต็มสิบนะครับหักคะแนนว่าแพงเกินไป แหมอันนี้นี่คือส่วนตัวนะครับเรียกว่า skin ของไอเราเรียก skin นี้เป็น skin เขาเรียกว่าอะไร Luxury นะครับสวัสดีคุณอาอาทูรีด้วยนะครับให้สิบเต็มสิบครับชอบ skin แนวนี้นะครับส่วนรูปโปรไฟล์เนี่ยผมเปลี่ยนไปเรื่อยครับพี่เบื่อก็เปลี่ยน เบื่อก็เปลี่ยน ถ้าเป็นกับคนที่รักนี่ถ้าเบื่อจะเปลี่ยนเฮ้ยอย่ายังยังยัง นางอาทูรีบอกพี่พูดอะไรขอซัดหน้าทีนึงเออใจเย็นนะน้องสวัสดีคุณโจเซฟโจซาด้วยนะครับให้แปดเต็มสิบครับ skin ลิงหุ่นยนต์เมื่อไหร่จะเข้ากับพี่โคตรสวยโคตรอลังการมากนั่นน่ะสิครับ skin หุ่นยนต์ของวูคองเนี่ยผมก็เห็น เห็นมีตัวอย่างมาแล้วนะแต่ว่ายังไม่เข้าสักทีนะครับที่ผมไปเช็คในเอ่อกลุ่ม อาร์ เอ วี New อ่ะก็ไม่มี skin ของวูคองมานะครับเซตล่าสุดเนี่ยเป็น skin ของเรียมะแล้วก็ skin ของมูราดนะครับสีแดงอ่ะกับ skin ของ ชื่ออะไรวะมาเกงก้านะครับอืมได้ล็อต skin ใหม่ก็ไม่มาสักทีนะสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ส่วนตัวคิดว่าจะเป็นเดือนหน้าสำหรับ skin ของวูคองนะครับสวัสดีคุณบอลวัชรวิทย์ด้วยนะครับให้เจ็ดเต็มสิบครับหักตรงสามคะแนนเพราะว่าถ้า warp มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะเหมือนกันเลยคิดเหมือนกันเลยสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับให้เก้าเต็มสิบครับคิดเหมือนกันเลยครับถ้า warp ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นไหม มีแต่คนคิดเหมือนผมอะผมไม่ได้คิดคนเดียวเว้ย <laughs> สวัสดีคุณชลทานด้วยนะครับให้เก้าเต็มสิบครับหักตรงเอฟเฟกต์ warp นะครับเอฟเฟกต์ warp เออเหมือนกันเลยนะครับผมก็ว่ามันเป็นแบบ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาบีบงานกันยังไงว่าอยากให้เป็นแนวเป็นพยาบาลหรือเปล่านะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์ warp ผมอยากจะเป็นแบบ ขี่เรือไปเลยขี่ยานจะบินไปไหนก็บินไปเลยนะไม่รู้ว่าเขาจะอ่ายังไงท่าวยังไงแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบเนาะเอฟเฟกต์ warp นะครับสวัสดีคุณ เอช นิว นะครับ skin นี้ใช้แล้วรวยจริงหรือเปล่าใช้แล้วตังค์จะหมดแทนหรือเปล่าครับสวัสดีคุณซินเดโอด้วยนะครับให้สิบเต็มสิบเลยนะครับยกก็เป็นหนึ่งใน skin ที่ผมอยากได้ไม่สุดเลยครับแต่ไม่มีตังค์อะแพงมาก ในอนาคตอีกสักสี่ปีห้าปีเดี๋ยวมันจะมาขายห้าร้อยเก้าสิบเก้าคูปองหรือเปล่านี่ อยาก skin ดูดู skin เทลดิเทลเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วอ่ะแม่งตอนนี้เอามาขาย สามพัน คูปองอยู่เลยทุกคนคิดดูดิ แม่งโหดเกินสวัสดีคุณอ่าอาร์มด้วยนะครับผมทำงานได้วันละยี่สิบบาทอย่างเหนื่อยนี่ต้มละต้มผมแน่นอนสวัสดีคุณสตางค์คุณด้วยนะครับ สวัสดีด้วยนะครับให้เก้าเต็มสิบนะครับสมมติคุณอาร์มเนี่ยทำงานได้วันละ ยี่สิบบาทจริงผมแนะนำให้ออกแล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับต้องดูอายุด้วย นะครับแต่ยังไงก็สมมติว่ามีงานทำจริงนะครับก็คงจะต้องทำ วันละยี่สิบบาทโอ้โหเหนื่อยจริงนะครับถ้าวันละยี่สิบบาทดูทรงแล้วน่าจะเป็นการทำงานที่บ้านนะนะเพราะว่าการทำงานที่บ้านเนี่ย นะครับเขาเก็บทุกเม็ดจริงๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าอันนี้อันนี้คือเพจเพียงของผมเองนะครับมีชื่อว่า Tengoji Shop นะครับสมมติใครอยากได้บอลพาร์ทมีชื่อในการสุ่มบอลพาร์ทซีซั่นที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็สามารถเติมกับผมได้นะตอนนี้มีผู้เข้าชิงทั้งหมดสิบสองคนแล้วนะครับสำหรับคุณยูอาร์ก็เซเว่นนะครับก็ขออนุญาตนะครับตัดชื่อออกแล้วกันเพราะว่าอยากจะกระจายวอลพาร์ทให้ครบทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วก็มือเก่านั่นเองนะครับยังไงเราต้องคอยเช็คกันดีๆนะครับแล้วก็ภายในวันที่สิบห้าเดือนนี้นะผมจะส่ง เป็นชื่อของผมชื่อในเกมของผมให้ทุกคน add นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยพิมพ์ชื่อทุกคนในเกมมาในช่องแชทด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาแจกวอลพาร์ทเนี่ยจะได้แบบว่าแจกให้ไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องรอเจ็ดวันเนาะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ขอบคุณทุกคนนะที่เรียกว่าสนับสนุนผมกันมาโดยตลอดนะครับแล้ววันนี้ใครดูคลิปจบนะครับพิมพ์มาด้วยว่าสองห้าแล้วก็คิดยังไงกับร้านค้าพเนจรอันนี้นะครับคิดว่า skin ของเซริก้ากับ skin ของมอทอสเนี่ยคุ้มหรือเปล่านะกับราคาเจ็ดร้อยคูปองนะสำหรับการเหมาตู้นะครับคิดคิดว่าคุ้มหรือเปล่าให้คะแนนกี่คะแนนก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ส่วนตัวผมนะครับให้อยู่ที่แปดเต็มสิบเลยนะครับเพราะว่าราคาเจ็ดร้อยคูปองเนี่ยเป็น skin ของ มอทอสมูไลท์ด้วย skin มอทอสมูไลท์ผมค่อนข้างจะให้มันที่สวยมากเลยนะ แล้วก็ skin ของเซริก้าฝั่งขวาด้วยนะครับซึ่ง skin เซริเซริตุ้ยเซริก้าเนี่ยโอ้โหมาแต่ละทีนี่ราคาค่อนข้างแรงแล้วมาขายมัดรวมๆกันแบบเนี้ย ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับกับราคาทั้งหมดเจ็ดร้อยคูปองได้ทั้งสอง skin สุด rare ว้าวคิดยังไงก็คุ้มตอนนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูคลิปที่ผมก่อนที่ผมจะอัดอะอลิสมันมันมันมานั่งข้างหน้าผมเลยแล้วผมก็บอกว่าอลิสอย่าดื้อนะลูกถ้าดื้อเนี่ยพ่อจะไม่ให้เม็ด สรุปเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูแล้วกันนะครับก็คือเปรี้ยวไง <laughs> ผมอุตส่าห์คุยกับมันแล้วแม่งกลายเป็นดื้อเฉยเลยตอนนี้ทอตาไปก่อนจริงแล้วไว้เจอกันมาพีเอสองเจอกันกับอลิสครับผมเจอกันบ๊ายบาย
อลิส พ่อจัดคลิปแล้วนะลูก ห้ามเปรี้ยว โอเคปะห้ามดื้อ ห้ามซน ไม่งั้นจะอดเม็ด เข้าใจหรือไม่ท่านจอน หืม หืม หลายรอบแล้วเราอะเราหลายรอบแล้ว เราจะหายเปรี้ยวไหมคะ หืม ดูจากหน้าดูสิ ดูหน้ามัน ดูหน้ามัน คิดว่ามันจะหายเปรี้ยวไหม คิดว่ามันจะหายเปรี้ยวไหม ดูคางมันเนาะ ดูสิ เอาดูดูดู หายเปรี้ยวไหมลูก หายเนาะ หายเปรี้ยวนะ เข้าใจไหมหายเปรี้ยวนะ เข้าใจไหมดูหน้ามัน อืม คงจะหายเปรี้ยวหน้ามัน